สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายพี่น้องจ๋ามาพบมาพบกับพี่ใจพารวยเด้อพี่น้องมื้อนี้พี่ใจว่าสิบ่ลงแล้วเด้หวยลาวว่าสิบ่ลงแล้วก็ลงให้เล่นๆให้เบิ่งเล่นๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้เนาะสำหรับมื้อนี้วันที่สิบแปดงวดที่แล้วพี่ใจบ่ได้ลง ติดธุระยุ่งหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงให้เบิ่งโค้งสุดท้ายเผื่อมีคนมักเนาะแต่ว่าเพิ่นก็อาจสิไปอันพี่น้องปองไปอาจสิไปเบิ่งช่องใหญ่ๆพุ่นละแต่ว่าพี่ใจก็อยากลงเล่นๆ ให้ชมเล่นๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พี่ใจกะ จักสิเข้าบ่เข้าเด้ให้เบิ่งเล่นๆไปเด้พี่ใจได้หกกับห้าเนาะ เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง หกเก้าเก้าหกพี่ใจจับให้แล้ว เก้าห้าห้าเก้าเอาคือบ่มีสนะห้าเก้าเก้าห้า เดี๋ยวจับเก้าห้าห้าเก้าอีกตัวหนึ่งก็เด้อพี่น้องเด้อ กลับนะคะทุกอย่างไปกลับเด้อพี่น้อง ไปกลับนะ ถ้าไปบ่กลับหลงทางเด้ มื้อนี้พี่ใจก็ให้เด่นซ้ำนี่เลยพี่น้องแล้วก็ตัวเจาะของหกเนาะหกศูนย์ อ่าหกต้องเป็นเก้าเด้อพี่น้องหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้ออย่าลืม เด้อพี่น้องถ้าเกิดเอาชุดใดก็ยังจังคือจังสี่หกสี่ก็ต้องมีเก้าสี่นำเด้อหกเจ็ดต้องมีเก้าเจ็ดเด้อพี่น้อง เห็นบ่คือจังนี่หาสี่ก็มีหาเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ ห้าเก้าก็ต้องเก้าหาเด้อหกหามีบ่นี่หกหาพี่ใจ หกหาพี่ใจลาไว้ให้เป็นมีเด้อหกหาเด้อพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ว่างสามตัวสามชุดเนาะจ้ะ ขอให้ได้ขอให้โดนเด้อพี่น้องจ๋าขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภเพราะว่า บางพี่ใจบ่ได้ลงทุกงวดดอก ลงเป็นคนมักทำเล่นๆซื่อๆบ่มีผู้ใดเบิ่งกะซ่างพี่ใจก็ลงไปนี่ละหมู่พวก นอกจากเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสั้นๆ สั้นๆได้ใจความเด้อพี่น้องล่าสุด นะคะก็ ไม่เว้าหยังหลายเด้อพี่น้องจ๋าอันอย่าถือสาเด้อถ้ากัดเว้าไปอีหยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่ใจเป็นคนมักสนุกมักเล่นนะจ๊ะก็เลยเว้า เว้ามักเว้ามักเล่นไปนำนะจ๊ะขอให้ทุกท่านโชคดีในหวยลาวพัฒนาวันนี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ